หลังเก่าเป็นลักษณะของไม้นะครับ เริ่มที่จะผุพังนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่กลางสวนยางนะครับถึงแม้เราจะเทฐานคอนกรีตนะครับ เทฐานคอนกรีตไม่จะเป็นเสาคอนกรีตนะฮะแต่ว่าพวกปลวกนะฮะ คือตัวปัญหาที่จะมาทำให้บ้านไม้ของเราในไร่ในสวนเนี่ย ชำรุดทรุดโทรมได้เร็วขึ้นนะฮะถึงแม้จะเป็นบ้านที่ถูกยกลอยใต้ถุนนะฮะ แล้วก็มีเสาปูนรองรับตัวบ้านโครงไม้ถูกไหมครับแต่ว่ายังแก้ปัญหาเรื่องของปลวกไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับ นี่คือร่องรอยของปลวกทั้งหมดนะฮะเริ่มเข้าไปกัดกินคานของบ้านนะฮะซึ่งเป็นคานไม้หรือเรียกว่าแวงนะฮะเป็นโครงสร้างหลักที่รองรับน้ำหนักพื้นบ้าน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้บ้านเกิดความเสียหาย แล้วก็พังทลายลงในที่สุดนะครับ บ้านโครงสร้างเหล็กนะฮะปัจจุบันจึงมาทดแทนระบบโครงสร้างไม้จำนวนมากสำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบที่จะสร้างบ้านบนที่ตากอากาศนะฮะหรือว่าพี่ๆที่มีเวลาดูแลบ้านน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน บ้านโครงสร้างเหล็กถือเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งในในการสร้างบ้านในยุคปัจจุบัน นอกจากจะให้ความรวดเร็วแข็งแรงถาวรแล้ว ยังช่วยป้องกันปลวกมดแมลงที่จะขึ้นมารบกวนบ้านโครงสร้างต่างๆ เราได้อย่างถาวรนะครับ นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันทางหนึ่ง ก็สุดท้ายนี้นะฮะหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะสร้างบ้านโครงสร้างเหล็กหรือว่าบ้านน็อกดาวน์นะทางเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาพี่ๆสามารถติดต่อทางหน้าเพจ Facebook หรือว่าทาง Inbox หรือโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนี่เลยเรามีสถาปนิกวิศวกรให้คำปรึกษาพี่ๆได้ทุกกรณีนะฮะอย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่สร้างตามออเดอร์นะฮะก็คือมีฟังก์ชันปรับเปลี่ยนห้องนอนห้องน้ำได้ตามดีไซน์ตามที่ลูกค้าต้องการได้ทุกส่วนนะครับถือเป็นทางเลือกสำหรับบ้านในยุคปัจจุบันอีกทางหนึ่งที่ดีมากๆนะ ส่วนวันนี้ผมช่างนุลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อกดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า สามสิบ ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อกดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ